วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย อยากจะฝากท่านนายกแพทองธารว่าอย่าไปตั้งคนพวกนี้คนเก่งๆในพรรคเพื่อไทยในพรรคประชาธิปัตย์ในพรรคภูมิใจไทยในพรรครวมไทยสร้างชาติ เยอะแยะมากมายคนเก่งๆนะ ไม่ต้องไปแต่งตั้งไอ้พวกที่มีคดีจ้างวานฆ่าโกงข้อสอบโดนลบชื่อค้าน้ำมันการบ้านการเมืองก็เรื่องนายกแพทองธารกำลังจะตั้งคณะรัฐมนตรี35คน มันก็มีตำหนิอยู่ประมาณ11คน บางคนก็บอก5คนบางคนก็บอก2คนนะครับ นะก็คู่กรณีฝ่ายแค้นฝ่ายค้านก็กำลังจะสอยนายกแพทองธารนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไป2ช่อง ช่องหนึ่งก็คือช่องเนชั่นช่องการเมืองนะฮะ คืออย่างนี้ก็อยากจะฝากท่านนายกแพทองธารนะครับจะแต่งตั้งใครเป็นรัฐมนตรี เลือกคนที่ไม่มีประวัติค้ายาเสพติดจ้างวานฆ่า นะฉ้อโกงประชาชนค้าน้ำมันเถื่อนเจ้าของเว็บพนันอะไรต่างคนไม่ดีอย่าไปตั้งมาเพราะตั้งมาเดี๋ยวก็โดนสอยร่วงเหมือนเศรษฐา ควรจะตั้งคนที่ มีความรู้ความสามารถและไม่มีตำหนิอย่าไปตอบแทนบุญคุณกันทั้งๆที่เรารู้ว่าเป็นโจร นะติดคุกติดตารางมีคดีอยู่ปปช.เรื่องอยู่ในศาลเนี่ยพวกนี้ อยากจะฝากท่านนายกแพทองธารว่าอย่าไปตั้งคนพวกนี้คนเก่งๆในพรรคเพื่อไทยในพรรคประชาธิปัตย์ในพรรคภูมิใจไทยในพรรครวมไทยสร้างชาติ เยอะแยะมากมายคนเก่งๆนะ ไม่ต้องไปแต่งตั้งไอ้พวกที่มีคดีจ้างวานฆ่าโกงข้อสอบโดนลบชื่อค้าน้ำมันเถื่อนนะ จ้างวานฆ่าค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้เราอย่าไปเอา นะครับท่านนายกแพทองธารเชื่อผมนะเอาคนที่ดีครับเพราะท่านบอกว่าประเทศชาติต้องเดินต่อไปประเทศชาติต้องเดินต่อไปก็ต้องได้รัฐมนตรีที่ดีจริงไหมครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ฝากกันสั้นๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่จะบริหารชาติบ้านเมืองตอนนี้ก็ยังไม่มีรัฐมนตรีไอการที่ไม่มีรัฐมนตรีมันช้าเพราะอะไรครับเพราะว่านายกอิงเนี่ยไปเลือกไอ้คนที่มันแบบ ยังมีตำหนิอยู่นะมีคดีอยู่ในศาลบ้างมีคดีอยู่ปปช.บ้างอยู่ในอัยการบ้าง มีความสงสัยว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงบ้างอันนี้มันทำให้เสียเวลานะครับเพราะนั้นอย่า ไปตอบแทนกันเลยครับ ตอบแทนกันไปตอบแทนกันมาเดี๋ยวนายกอิงก็โดนสอยอันนี้ก็ฝากนะบ้านเมืองจะได้เดินต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปครับ นะเรื่องอะไรต่อนะครับ เรื่องพี่เสรีพิสุทธิ์กับ กรมราชทัณฑ์นี่ก็ยังไม่จบนะครับพี่เสรีก็ยืนยันนะครับว่าได้ไปเยี่ยมทักษิณสมัยเป็นนักโทษอยู่โรงพยาบาลชั้น 14กรมราชทัณฑ์บอกว่าเสรีพิสุทธิ์ไม่เคยไปเยี่ยมเดี๋ยวก็วัดกันนะครับว่าระหว่างเสรีพิสุทธิ์นะครับกับกรมราชทัณฑ์ใครแม่งจะล่วงกันก่อน นะครับคนก็อยากจะรู้ว่าทักษิณป่วยจริงไหมทำไมติดคุกไม่นอนคุกแม้แต่วันเดียวเสรีพิสุทธิ์ก็ยืนยันว่านะครับไปเยี่ยมมาแล้ว นะครับส่วนทักษิณก็ยืนยันว่าเขาป่วยจริงราชทัณฑ์ก็ยืนยันว่าป่วยจริงหมอตำรวจก็ยืนยันก็ต้องพิสูจน์กันนะครับเพราะสังคมอยากรู้นะครับว่าถ้าไม่ป่วยจริงก็ต้องติดคุกไม่ใช่นอนโรงพยาบาลชั้น14นะถ้าสมมติไม่ป่วยจริงป่วยทิพย์คนที่เกี่ยวข้องแม่งก็ต้องติดคุกติดตารางกันไป นะครับก็ติดคุกติดตารางกันไปนะครับก็ดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ นอกนั้นก็จะไม่ค่อยจะมีคดีอะไรที่น่าสนใจในวันนี้ก็ประมาณนี้ พี่เดก็จะมาคุยกันสั้นๆข่าวสารบ้านเมืองก็จะไม่ค่อยมีอะไรเรามีแต่เรื่องการเมืองน้ำท่วมเศรษฐกิจตกต่ำใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความหรือว่าใครมีทุกข์มีร้อนถูกกลั่นแกล้งถูกรังแก นะก็สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้หรือจะแวะมากินกาแฟกันที่ร้านทนายคลายทุกข์จันทร์ถึงศุกร์นะครับในเวลาราชการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะมีความทุกข์ความร้อนนะครับ ได้รับหมายศาลก็ต้องไปศาลได้รับหมายเรียกก็ต้องไปพบตำรวจ นะมีคดีความก็ต้องหาทนายนะครับใกล้บ้านท่านเยอะแยะมากมายเพราะนั้นจะทำอะไรก็ปรึกษาทนายก่อนเดี๋ยวนี้มันคดีฉ้อโกงเยอะเมื่อวานไปศาลมีแต่คดีฉ้อโกงเต็มศาลครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับคดีฉ้อโกงมันเยอะนะครับนะเยอะแยะมากมายอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่าย อ้างเป็นไฮโซอ้างเป็นเจ้าสัวอ้างเป็นอะไรต่างๆฉ้อโกงเยอะมากครับตอนนี้นะอย่าหลงเชื่อคนง่ายอย่าโอนง่ายอย่ากดลิงก์อย่าอะไรต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้พี่เดก็นะครับชีวิตจริงก็เป็นอย่างเงี้ยเรา60กว่าแล้วเราไม่ต้องมีเพื่อนมีอะไรเยอะหรอกมีหมาเป็นเพื่อนก็พอแล้วเก็บตังค์ไว้เยอะๆหน่อย นะเก็บตังค์เยอะๆนะครับเก็บแล้วก็อย่าให้เมียรู้ เพราะว่าเมียรู้ปุ๊บมันก็เป็นไง นะครับเมียรู้มันก็เก็บสมุดบัญชีเก็บทรัพย์สินเราหมด นะครับนะเมียมันก็ยึดอำนาจเพราะนั้นก็เก็บตังค์เก็บอะไรไว้ นะครับเก็บเยอะๆหน่อย ให้เมียรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับนะ นะครับเราก็เก็บไว้นะครับเงินทองนี่สำคัญ เงินนี่แม่งเพื่อนแท้เลยเราไม่ต้องไปสนใจเพื่อนเยอะเรา60กว่าแล้วพอแล้ว นะครับ อายุเยอะต้องเข้าวัดฟังธรรมพี่เดเข้าไปในวัดก็โดนพระยืมเงินก็มีโดนไอ้พวก ที่เข้าวัดด้วยกันก็ชวน ชวนลงทุนบ้าง นะครับยืมเงินเยอะนะครับบางคนนี่ไปเข้าวัดไปเจอคนมานั่งเป็นแม่ชงแม่ชีก็ยืมเงินกันไปแล้วก็เบี้ยว นะเยอะไปหมดเลยนะครับ บิ๊กป้อมมีโอกาสได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านอ๋อไม่มีหรอก แกมีอยู่สไลด์18 เสียงเองผู้นำฝ่ายค้านจะต้องเป็นฝ่ายค้านพรรคการเมืองที่มีคะแนนเสียงสูงสุด คนที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็คือหัวหน้าพรรคประชาชนก็คือคุณเท้ง คุณเท้งชื่อจริงอะไรกูก็จำไม่ได้ละ หัวหน้าพรรคแม่งเพิ่งเปลี่ยนมาอายุ37 ปีนะครับ นะครับ นิติธรแก้วโตอ้าวทนายเจมส์ประสบการณ์ตรงเหรอครับอาจารย์ใช่ครับ ก็ทนายเจมส์มีเงินมีทองก็เก็บอย่าให้เมียรู้นะ ถ้าเมียรู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสมบัติของเมียหมดเราก็จะลำบากชีวิตจะยุ่งยาก นะก็ซุกบ้างใส่ไว้ในฝาล้อบ้างเก๊ะก็อะไรบ้างนะครับบางคนแม่ก็เก็บจนลืมเลย นะครับเรื่องเงินเรื่องทองนี่สำคัญ <laughs> ทนายเจมส์เข้ามาด้วยนะครับ ทนายเจมส์ก็เป็นคนน่ารักรูปหล่อ นะครับนะเป็นทนายสายดาราสายบันเทิง นะครับดีครับเห็นแต่ความสวยๆงามๆความขาวๆอวบอะไรต่างๆดี พี่เดเมียเดินมาข้างหลังอ๋อไม่มีผมไม่มีเมีย ก็อาศัยเมียชาวบ้านเขาเอ้ยไม่ใช่อาศัยมองดูชาวบ้านพูดผิดผมนี่เวลาจัดรายการนี่ปากไม่ได้ไปผมไม่ได้อาศัยเมียชาวบ้านนะมองชาวบ้านเขาเวลาไปนั่งกินไวน์ก็ เป็นแค่ชู้ทางใจ นะครับ นะผมก็ไม่ได้รูปหล่อเหมือนทนายเจมส์นะอันนั้นก็รูปหล่อเดินไปทางไหนคนก็ขอ add ไลน์ตลอด ของผมเนี่ยแม่งคนก็จะ ใครเดินผ่านมาแม่งก็จะมักจะถามว่ามองหน้าทำไมกวนตีนไงแก นะเพราะเราก็รูปไม่หล่อนะแถมแก่ต่างหาก หน้าตาก็กวนตีนมันไม่เหมือนกันเจมส์ทนายเจมส์ก็รูปหล่อ ไปทางไหนก็คนสาวๆขอ add ไลน์นะครับ นะของผมไม่ค่อยมีหรอก พอหันหน้าเจอมองหน้ากูทำไมกวนตีนอะไรเงี้ยคนเราแม่งเป็นเงี้ยเกิดมารูปไม่หล่อมันเป็นอย่างนี้ นะครับ อยากปรึกษาถ้าโดนหมิ่นประมาทในแชทส่วนตัวฟ้องได้ไหมได้ครับ ถ้าในแชทส่วนตัวมันก็เป็นเรื่อง หมิ่นประมาทธรรมดา326มาตรานะก็จำคุกไม่เกิน1ปีนะครับ นะครับ <laughs> นะครับสบายๆนะครับ จัดรายการกัน3แพลตฟอร์มนะ นะครับจัดรายการทางโซเชียลนี่ก็ลำบากนะเอ่ยชื่อTikTok ก็โดน Facebook แบนเอ่ยชื่อ Facebook ก็โดน TikTok แบนเอ่ยชื่อ YouTube ไอ้เหี้ยแม่งก็แบนอีก โคตรลำบากนะ กรรชัยแม่งจัดรายการอยู่ ช่อง3นี่สบายอยากจะพูดหาอะไรก็ได้ กูนี่ลำบากจะพูดอะไรเนี่ยมาจะบอกช่องนั้นก็ไม่ได้ช่องนี้ก็ไม่ได้บางคนก็ต้องสีฟ้าบ้างสีนู่นสีนี่ลำบากนะไอ้คนจะมาจัดรายการทางโซเชียลนี่แม่งไม่ใช่ง่ายนะแล้วคนดูแม่งก็หายาก อาจารย์จิบไวน์สักหน่อยไม่ได้พอจิบไปแม่งก็มีคน report แล้วไอ้นี่แดกเหล้าจัดรายการอีกเอาเสร็จอีกโอ้โห แม่งโดนแบนบ้างละ นะ ลำบากเนี่ยคือคนที่มาจัดรายการทางโซเชียลนี่แม่งไม่ง่ายนะหนึ่งต้องบ้าจริงๆสองต้องหิวแสงนะครับสามก็ต้องพูดตลกโปกฮาทะลึ่งตึงตังพูดจาครับผมแม่งก็ไม่ดู โกหกมากไปแม่งก็หาว่าตอแหลไม่โกหกเลยแม่งก็บอกโอ้ยใครๆก็รู้แล้วอะไรต่างก็ต้องมีเทคนิคหลายอย่างนะแม่งไม่ใช่ง่ายนะจัดรายการทางโซเชียลเนี่ย เหลือพี่เดย์อยู่คนเดียวครับเป็นคนโสดครับนะผมเป็นคนโสดที่รอเสียบนะ ถ้าใครว่างจะให้ผมเสียบก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเสียบนี่หมายถึงฟุตบอลนะครับเดี๋ยวจะไปคิดอย่างอื่นนะฮะ แล้วก็ผมก็ไม่อยากเป็นเหมือนหลวงพี่นะ ครับอยู่ดีๆก็ไป add เฟซ add ไลน์มาเห็นผู้หญิงหน้าตาดีสักพักก็ไปไง เขาก็แก้ผ้าให้ดูว่าหลวงพี่ก็ไปไง สบงสะเบิงนี่ตึงเลยโด มาเลยครับหำเหิม โดจนคด ทำไปทำมาก็ดันไปเปิดให้เขาดูหำตัวเอง นะแล้วไปชักว่าวอะไรเขาดูสุดท้ายก็ไปเขาก็ cap ไว้เขาก็เรียก 20,000 30,000 ผมจะเล่าให้ฟังนะเมื่อ 2-3 วันมีนักข่าว เป็นนักข่าวระดับหัวหน้ากองบรรณาธิการ เขาเนี่ยก็ไปเหมือนหลวงพี่นี่แหละครับคือมีคนเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดี Facebook แล้วก็ add ไป add มาก็ส่งรูปร่างส่งรูปโป๊มาให้บกคนเนี้ยบกนักข่าวคนดังเลยเอ่ยชื่อร้องอ๋อเลย แล้วก็คุยไปคุยมาปรากฏไอ้บกนักข่าวดันไปชักว่าวให้เขาดูแล้วเขาก็อัดคลิปว่าเขาเรียก 30,000 เหมือนกันเลยครับ ลูกความผมอีกรายหนึ่งตอนนี้โดนฟ้องอยู่ นะครับอันนี้เล่าให้ฟังเนี่ยเขาอนุญาตให้ผมมาเล่าให้ฟังเป็นการเตือนสติเขาบอกพี่เดเอาเรื่องของผมไปเล่าได้เลยครับเขาอนุญาตครับคือเขาเนี่ย ก็อายุใกล้ๆผมประมาณ60เนี่ยเขาก็ไปชักว่าวเหมือนกันแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งดูแก่ๆแล้ว ปรากฏคนนั้นก็มีผัวแล้วก็ดันไปชักว่าวไปอะไรต่างๆเนี่ยไอ้สไลด์หนอนเนี่ย ทางฝ่ายนั้นเขาก็ไปไงเก็บบันทึกไว้ ผัวมาดูปุ๊บเขาก็ฟ้องชู้เรียก3 ล้าน ชักว่าวทีเดียวโดนไป3 ล้านน่ะ เพราะฉะนั้นใครจะชักเชิกอะไรก็ต่างก็ไปชักสนามหลวงแล้วกันชักว่าวที่สนามหลวง นะครับชักว่าวสนามหลวงจะดีกว่าอันนั้นปลอดภัยกลางแจ้งเลยนะหรือไม่ก็ชักอยู่ในห้องน้ำนะอันนี้เรื่องจริงโดนฟ้องอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นศาลนะแต่เขาอนุญาตให้พี่เดนำมาเล่าได้เตือนสติเพราะนั้นก็ไอ้พวกคนแก่ที่พวกเงี้ยนเงี้ยนทั้งหลายความเงี่ยนมันไม่เคยปราณีใครยิ่งแก่ยิ่งเงี่ยน นะครับแก่มากเงี่ยนมากไม่รู้เพราะอะไรนะคนเราแต่ผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความเงี่ยนนะ ไม่มีปัญหาเรื่องความหื่นกามลามกจกเปรตอะไรผมไม่มีคือผมเนี่ยแม่งขี้เมาอย่างเดียว นะ นะครับเป็นคนขี้เมาแต่เวลาขี้เมาก็เฉพาะหลังเลิกงานเวลาทำงานไม่กินไม่อะไร นะครับทำงานนี่ก็จริงจังอ่ะลูกน้องก็รู้ดี นะ เรื่องเมาอย่างเดียวเอาไม่เอา พี่ศรีสุวรรณไปถึงไหนแล้วแม่งใกล้แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้อัยการแล้วแต่ถ้าอัยการก็ฟ้องแม่งก็ใกล้ศาล ถ้าทำผิดก็ใกล้คุก ก็พี่ศรีก็ไม่เป็นไรแล้วครับเป็นคนมีความรู้ความสามารถ นะร้องไปแล้วก็เงินติดรั้ว มีร้องยังไงไม่รู้เงินไปติดรั้วอยู่ คือคนเราเนี่ยมันเป็นนักร้องก็ร้องไปร้องไปเรื่อยๆคราวนี้คนก็แบบกลัวไงพอถูกร้องถูกอะไรต่างๆเขาอยากจะเอาเงินไปติดรั้ว คราวนี้ไปติดรั้วพี่ศรีเข้าไปก็มีทั้งแชทมีทั้งคลิปเสียงมีอะไรต่างพี่ศรีแม่งก็ ไม่รอดลำบากตอนนี้พี่ศรีก็ <coughs> อยู่ตกที่นั่งลำบาก นะครับแล้วก็สู้กันไปอ่ะตอน คือคนเราพอมีเรื่องทุจริตมีอะไรต่างๆถูกกล่าวหาพวกนี้ครับชื่อเสียงแม่งก็เสียหายอ่ะ ทนายก็อาชีพก็เหมือนกันนะผมไม่มีปัญหาเรื่อง เงินเรื่องทองเรื่องโกงเกิงอะไรไม่มีผมมีปัญหาอย่างเดียวนะปากหมา นะครับ คือปากหมาแล้วก็เป็นคนเอียง นะชอบเอียงไปทางฝ่ายค้าน นะงานหลักก็คือการวิจารณ์รัฐบาล นะครับคนที่เชียร์รัฐบาลเขาก็อาจจะไม่ชอบเราแต่จริงๆเราทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนนะเพราะว่าถ้ารัฐบาลจะให้ผมเชียร์ก็ต้องจ่ายผมรายเดือนไปเดือนละล้าน10 ล้านอะไรก็ว่าไป ก็เหมือนสำนักข่าวบางสำนักเขาก็รับเชียร์รัฐบาล เขาได้ตังค์ครับ นางบ่งนางแบกนายอะไรต่างคือมันต้องได้ตังค์เราถึงเชียร์ นะถ้า นะเราเนี่ยเราเป็นนักจัดรายการเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเราก็ต้องวิจารณ์รัฐบาลถ้าเราเชียร์แสดงว่าเรารับตังค์มาเชียร์คือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผมไม่มีหน้าที่ต้องไปโฆษณาประชาสัมพันธ์รัฐบาลลุงตู่รัฐบาล ลุงป้อมรัฐบาลทักษิณ ยิ่งลักษณ์อุ๊งอิ๊งผมจะไปเชียร์มันทำไมมันไม่ได้จ่ายตังค์ให้ผม เราก็ทำหน้าที่คล้ายๆสื่อมวลชนแต่เราไม่ใช่